การให้ธรรม คือยอดแห่งทาน เคยได้ยินไหมว่า การให้ธรรม คือยอดแห่งทาน หรือไม่ ลองมาดูกันว่า ทำไม การให้ธรรม จึงเป็นยอดแห่งทาน ธรรมทานนี้ชนะทานทุกอย่าง เพราะเป็นการให้แสงสว่างแก่ชีวิต คนที่ได้ธรรมะไปแล้ว ก็รู้จัก ที่จะดำเนินการชีวิตของตนให้ถูกต้อง โดยมีจิตใจที่มีความสุข และประพฤติตัวดี บำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่น ช่วยให้สังคมมีความสุข มีความเจริญ และความก้าวหน้าในธรรม การที่จะปฏิบัติธรรมถูกต้องนั้น ไม่ว่าจะเจริญศีล สมาธิ หรือปัญญา อย่างไรก็ตาม ก็จะต้องรู้จักธรรมะ เพราะฉะนั้น การให้ธรรมะ ก็คือให้ทางปฏิบัติ และทางดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง แม้แต่จะไปทำทานอื่นๆ หรือการที่คน จะไปช่วยเหลือกัน จะทำความดีอะไร ก็เพราะเข้าใจธรรมะ หรือเคยได้ยินได้ฟังคำสอนที่ถูกต้อง ถ้าได้รู้จักคำสอนที่ถูกต้อง คือธรรมะนี้แล้ว ก็จะสามารถทำความดีได้ทุกอย่าง แต่ถ้าไม่รู้จักธรรมะ ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรจึงจะถูกต้อง ก็อาจจะประพฤติผิดพลาด ได้มากมาย พระพุทธเจ้าจึงตรัสเอาไว้ว่า การให้ธรรม เป็นการให้ ที่เลิศประเสริฐสุด เมื่อโยมและญาติมิตรมาแจกหนังสืออย่างนี้ คือสร้างหนังสือ นี้มอบให้แก่ที่อื่น หรือแก่บุคคลอื่น ก็เท่ากับว่าเป็นการแจกจ่ายธรรมะ เป็นการให้ทานที่ประเสริฐที่สุด และเป็นการทำบุญที่สำคัญ มีคติแต่โบราณบอกว่า การสร้างพระธรรม แม้แต่หนึ่งตัวอักษร ถือว่ามีคุณค่าเท่ากับได้สร้างพระพุทธรูปหนึ่งองค์ โบราณถือกันมาอย่างนี้ เพราะถ้าได้ทำบุญสร้างอักษรจารึกพระธรรมไปแล้ว ก็จะทำให้คน ได้รู้ได้เข้าใจว่า ประพฤติปฏิบัติอย่างไร จึงจะถูกต้อง แม้เราจะรู้จักปฏิบัติต่อพระพุทธรูปอย่างถูกต้อง เราก็ต้องรู้จักพระธรรมด้วย เพราะพระพุทธรูปนั้นเป็นแต่เพียงวัตถุที่สร้างเป็นรูปเปรียบของพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่รู้จักธรรมะ ไม่รู้จักคำสอน เราก็ไม่รู้ว่าจะมีพระพุทธรูปไปทำไม แล้วเราควรจะทำอย่างไรต่อพระพุทธรูปนี้ การที่เราได้นึกถึงพระพุทธรูป และไปหาพระพุทธรูปมา หรือไปไหว้พระพุทธรูป ก็เพราะว่าเราได้รู้จักพระธรรม ได้รู้จักคำสอนว่า อ๋อ พระพุทธรูปนี้เป็นองค์แทนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามีพระคุณอย่างนั้น เราจึงได้แสดงความเคารพนับถือพระองค์ อย่างนี้เรียกว่า รู้จักพระพุทธคุณด้วยอาศัยธรรม เพราะฉะนั้นการให้ธรรมะจึงเป็นสิ่งสำคัญมากพระ นอกจากนั้น เวลาเราไหว้พระพุทธรูป เราจะทำใจอย่างไรให้ถูกต้อง ก็ต้องอาศัยพระธรรมมาสอนอีกเหมือนกัน ว่าเวลาไหว้พระจะต้องทำจิตใจให้สงบ ให้ผ่องใสเบิกบานอย่างนั้นอย่างนั้น ระลึกถึงพระคุณอย่างนั้นอย่างนั้น การที่เราปฏิบัติถูกต้อง ก็เพราะอาศัยพระธรรม พระธรรมมีความสำคัญอย่างที่กล่าวมา ท่านจึงถือว่าการสร้างพระธรรม แม้แต่เพียงตัวอักษรหนึ่ง มีค่ามากเท่ากับสร้างพระพุทธรูปหนึ่งองค์ และถ้าสร้างหลายตัวอักษร ก็ยิ่งมีค่ามากขึ้น คำสอนธรรมะนี้จารึกข้อธรรมที่สำคัญทุกอย่างไว้เป็นเครื่องสืบต่อ ในพระพุทธศาสนา อันนี้เป็นสาระสำคัญที่แสดงถึงผลประโยชน์ หรืออานิสงส์ที่เกิดขึ้น จากการสร้างหนังสือธรรมะ หรือคัมภีร์ขึ้นมาเผยแพร่
รับชมคลิปของเราแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ การส่งต่อของคุณก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญได้แล้วนะครับ